ครับตัวนี้ก็จะเป็นทดสอบการ การใช้โปรแกรม Loom นะครับ L O O M นะครับ Loom นะครับ ก็จะมีกล้อง ที่ถ่ายเรานี่นะครับ นะแล้วก็มุมซ้ายนี่ก็จะสามารถที่จะ ขีดเขียนได้นะครับ draw ขีดเขียนได้เลือกสีได้นะครับ ขีดเขียนได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอามันหายเองนะเขียนเสร็จแล้วมันหายเอง นะครับ อยากที่จะหยุด pause ไว้นะครับ ดำเนินต่อ ได้นะครับ นำเสนอ PowerPoint นะครับนำเสนอ PowerPoint ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ สอน PowerPoint ไปด้วยนะครับ นะครับ มาจะปิดรูปเรา เป็นอันนี้อย่างเดียวก็ได้เป็นโลโก้อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะกลับมาเป็นกล้องก็ได้นะครับตัวนี้ สามารถแชร์ แชร์เป็น มีไฟนวลนะครับไฟนวล ครับ ต่อไปก็ เป็นแบบ Streaming ไลฟ์สดเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ บันทึกให้ ยังไงนะครับ ถ้าเราจะ Streaming โอ บี เอส นะครับ โอ บี เอส ไลฟ์สดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ตัวการใช้ Loom นะครับการใช้ Loom การใช้ Loom แล้วก็ คอร์ส เครื่องมือออนไลน์นี่นะครับ เราจะลอง ถ่ายทอดสด ครับ นะคลิกถ่ายทอดสดนะครับ Live Stream นะครับ ใช้คัดลอกคีย์ นะครับ ดูว่า มันจะ ไปไหมนะครับ เริ่ม stream นะ โอเควิดีโอมาแล้วนะครับ Test Test room ครับแล้วก็กด ถ่ายทอดสดเลยครับ Test room กดถ่ายทอดสดไปเลย ปึ้ง โอเค ครับตอนนี้เราก็ถ่ายทอดสด จากการที่ เราใช้โปรแกรม Loom นะครับโปรแกรม Loom ไปด้วยนะครับ ถ่ายทอดสดไปด้วยนะครับโปรแกรม Loom นี่ก็ สามารถที่จะขีดเขียนหน้าจอได้นะครับนี่ work มากเลยนะครับ ถ่ายทอดสด นะครับ นี่ถูกใจมากเลยนะครับขีดเขียนหน้าจอ มีกล้องด้วยนะครับ สามารถทำบันทึก PowerPoint ได้นะครับ ถ่ายทอดสดไปด้วย นะครับทอดสดไปด้วย หรือไม่ก็ สอน PowerPoint ไปนะครับบันทึก หน้าจอไปนะครับ นะ เปลี่ยนเป็นโลโก้เราเองนะครับ ก็ได้ นะครับ ความละเอียดก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับมันจะ ไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ เมื่อกี้ตอนแรกที่ที่ทำนะครับ นะครับ Streaming Live นะครับ ต้อง เปิด โอ บี เอส ทีหลังนะครับ เราถึงจะ ไปที่ Loom ได้นะครับ เปิด โอ บี เอส ทีหลัง บันทึก Loom ก่อนนะครับ ใช้ Loom ก่อน ใช้ โอ บี เอส ทีหลังนะครับนะเราก็สามารถที่จะ Live ถ่ายทอดสด เข้าไปได้นะครับ ลองแชร์ดิ ครับแชร์ สอนงานประกันนะครับแชร์ นะครับ แชร์การใช้ Loom นะครับ โอเค ครับ แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การใช้โปรแกรม Loom นะครับ นี่ครับ PowerPoint PowerPoint ได้นะครับ Streaming ผ่าน โอ บี เอส โอ บี เอส ได้นะครับ PowerPoint ได้ นะครับถ่ายทอดสดเข้าไปที่ Facebook Group ได้นะครับ ขีดเขียนได้นะครับ อันดับแรกก็ บันทึกตัว Loom ก่อนนะครับ กดบันทึก Loom ก่อน จากนั้นเราก็ค่อยเปิด โอ บี เอส นะครับ เปิด โอ บี เอส Streaming ไลฟ์เข้าไปในนี้นะครับ หรือว่าจะเปิด PowerPoint ตามหลังนะครับ บันทึกเสร็จเราก็กดปิด ตัวนี้นะครับ กดปิดตัวนี้